เบรกเกอร์ย่อย RCBO 1P+N นะครับ จุดต่อสายลายและจุดต่อสาย neutral จะออกจากตัวเบรกเกอร์ย่อยเลยนะครับ ซึ่งจะต่างจากเบรกเกอร์แบบธรรมดานะครับ จุดต่อสาย neutral จะออกจาก busbar neutral สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อสายไฟเบรกเกอร์ย่อยกันดูด RCBO 1P+N และต้องขอขอบคุณบริษัท โปรเวิร์ค รีเทล จำกัด ที่สนับสนุนอุปกรณ์ถ่ายทำเนื้อหาในคลิปนี้ โปรเวิร์ค รู้จริง เรื่องไฟฟ้า ต่อไปเรามาดูอุปกรณ์ภายในตู้ Consumer Unit กันเลยนะครับ เบรกเกอร์เมน MCB ทำหน้าที่ป้องกันกระแสไฟฟ้าลัดวงจร และป้องกันการใช้กระแสไฟฟ้าเกิน เบรกเกอร์ย่อย MCB ทำหน้าที่ป้องกันกระแสไฟฟ้าลัดวงจร และป้องกันการใช้กระแสไฟฟ้าเกินนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเบรกเกอร์ย่อย ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นเบรกเกอร์ย่อย RCBO 1P+N ทำหน้าที่ป้องกันกระแสไฟฟ้าลัดวงจร ป้องกันการใช้กระแสไฟฟ้าเกิน และป้องกันไฟฟ้าดูดไฟฟ้ารั่วนะครับ เบรกเกอร์ย่อย RCBO 1P+N นะครับ จะมีสายติดมากับตัวอุปกรณ์นะครับ สายเส้นนี้นะครับจะต่อเข้ากับ busbar neutral จะต่อเข้ากับ busbar neutral นะครับ สายที่ติดมากับเบรกเกอร์ย่อย RCBO 1P+N นะครับ จะมาต่อเข้ากับ busbar neutral นะครับ ต่อไปเรามาต่อสายไฟตู้ Consumer Unit กันเลยนะครับ สาย ground สายสีเขียว ออกจากแท่ง ground ก็จะมาเข้า busbar ground นะครับ ขนาดของแท่ง ground ใช้ขนาด 5/8 ความยาว 2.4 เมตรนะครับ สาย ground ออกจากแท่ง ground ก็จะมาเข้า busbar ground นะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็น busbar ground สาย neutral สายสีฟ้า ออกจากมิเตอร์การไฟฟ้า ก็จะมาเข้า busbar ground นะครับ สาย neutral นะครับ ออกจากมิเตอร์การไฟฟ้า ก็จะมาเข้า busbar ground ออกจาก busbar ground ก็จะมาเข้าด้านล่างของเบรกเกอร์เมนนะครับ สาย neutral นะครับ จะมาผ่าน busbar ground ก่อนจะเข้าด้านล่างของเบรกเกอร์เมนนะครับ สาย neutral ออกจากมิเตอร์การไฟฟ้า ก็จะมาเข้า busbar ground ออกจาก busbar ground ก็จะมาเข้าด้านล่างของเบรกเกอร์ main นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาต่อสายลาย สายลายสายสีน้ำตาล ออกจากมิเตอร์การไฟฟ้า ก็จะมาเข้าด้านล่างของเบรกเกอร์ main นะครับ สาย ground ออกจากแท่ง ground ก็จะมาเข้า busbar ground สาย neutral ออกจากมิเตอร์การไฟฟ้า ก็จะมาเข้า busbar ground ออกจาก busbar ground ก็จะมาเข้าด้านล่างของเบรกเกอร์ main นะครับ และสายลายออกจากมิเตอร์การไฟฟ้า ก็จะมาเข้าด้านล่างของเบรกเกอร์ main นะครับ ต่อไปเรามาดูจุดต่อใช้งานของตู้ Consumer Unit ไปหาอุปกรณ์กันเลยนะครับ เบรกเกอร์ย่อยแบบธรรมดานะครับ จุดต่อสายลาย จุดต่อสาย neutral และจุดต่อสาย ground นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นเบรกเกอร์ย่อย RCBO 1P+N นะครับ การต่อใช้งานไปหาอุปกรณ์นะครับ จุดต่อสายลาย จุดต่อสาย neutral และจุดต่อสาย ground นะครับ เบรกเกอร์ย่อย RCBO 1P+N นะครับ จุดต่อสายลายและจุดต่อสาย neutral จะออกจากตัวเบรกเกอร์ย่อยเลยนะครับ ซึ่งจะต่างจากเบรกเกอร์แบบธรรมดานะครับ จุดต่อสาย neutral จะออกจาก busbar neutral และต้องขอขอบคุณบริษัท โปรเวิร์ค รีเทล จำกัด ที่สนับสนุนอุปกรณ์ในการถ่ายทำเนื้อหาในคลิปนี้ โปรเวิร์คจำหน่ายอุปกรณ์ไฟฟ้า เช่น ตู้ Consumer Unit สายไฟ โคมไฟ สวิตช์ เต้ารับ และอุปกรณ์ไฟฟ้าอีกมากมาย สำหรับท่านใดที่สนใจอุปกรณ์ไฟฟ้า สามารถกดสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลได้ใต้ลิงก์วิดีโอคลิปนี้ โปรเวิร์ค รู้จริง เรื่องไฟฟ้า